กับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งที่เคารพครับ สวัสดีครับเนาะครับเนาะทักทายครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ มื้อนี้วันดีครับ พี่วันของเฮาครับ เอฟ ซี ฝันเห็นผีผู้เฒ่าครับได้ซ้อนท้ายรถมอไซค์กับผู้เฒ่า เป็นผีครับ เอฟ ซี เนาะ สิพาเดินทางไปเมืองนรกครับไปเมืองนรกไปเอาเลขครับ เอฟ ซี ขับรถมอไซค์ไปกับผีผู้เฒ่ายกล้อไปเลยล่ะครับ เอฟ ซี เนาะโอ้ยไปเอาเลขอยู่เมืองนรกได้เลขมาสองตัวสามตัวครับ บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อตั้งแต่เกิดมาครับ ขวัญผวาเลยครับเอาสมุดปากกามาจดไว้ทันทีย่านลืมเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ กลัวลืมครับสิพาไปถามพี่วันครับนั่งถ่าอยู่บ้านครับ ว่าผีผู้เฒ่านี่สิพาไปเมืองนรกนี่ ได้เลขตัวใดเด็ดๆงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะครับเนาะ อย่าลืมครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับไปรับชมกับพี่วันครับ
สวัสดีครับน้าวันสวัสดีครับ
สวัสดีครับนาวัน
ค่ะ
ค่
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ะ พี่วันส
ครับ
ะ
วัสดีค่ะ
เป็นคนหนึ่งที่ฝันแม่นในบ่าวแอม
ครับผม
เพิ่นเป็นคนบุรีรัมย์พุ่นได้พี่น้องเพราะนั้นมาได้สามีทั้งพี่เนาะ
ค่ะ
ได้ยินตั้งแต่ อันน้าน้อยแล้วว่าโอ้เพิ่นเป็นฝันแม่นได้บอกเลขตรงบอกเลขเข้าว่าซั่น ฉะนั้นแล้วมื้อนี้โอกาสดีครับผมเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผม
เฮาได้เฮ็ดคลิปกับเพิ่น ฝันว่าจังไดนะวัน
ฝันว่าไอ้เขาขี่รถนำเขาน่ะจ้ะ เห็นเขาขี่รถผ่านมาก็เลยขอขี่รถนำเขา
นะวันสิไปไสคือจั่งต้องได้ไปขอขี่รถ
ไอ้ว่าจะไป เมือบ้านนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
เลยถามเขาเจ้า ว่าเจ้าจะไปไสเขาก็เลยว่า สิไปลงนรก ถ้าลงนรกข้อยบ่เมือนำดอกว่าจั่งซี้นะจ้ะก็เลยโตนลงนะจ้ะ
ครับ สิไปลงนรก
แม่นเขาว่า
เอ้า จักคนที่เขาขี่รถไปนั่นน่ะวันจั่งสิสิคือกล้าขึ้นนำเขา
เขาไปผู้เดียวนะจ้ะ
ไปผู้เดียว
แม่นจ้ะ
เป็นเป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
แม่หญิงจ้ะ
แม่หญิง
จ้ะ
อ๋อก็เลยเฮาเฮาคิดว่าเป็นแม่หญิงเฮาเลยกล้าขอขึ้นแม่นบ่
แม่หญิง แม่นจ้ะ
อ๋อ ขอขึ้นแล้วบัดนี้ถามเขาเจ้าว่าว่าสิไปนรก
จ้ะ เขาว่าสิไปนรก ก็เลยโตนลง บ่ ข้อยบ่ไปนำเจ้าดอกถ้าไปนรก
โอ้ขึ้นไปแล้วล่ะบ่นี่
แม่นจ้ะ ก็เลยลงจากรถคืนจ้ะ
โอ้โฮ โอ้โฮก็ย้อนก็ไคอยู่เนาะบ่าวแอมเนาะยังโตนลงอยู่เนาะ
ครับ ครับผม
<chuckles>
คันบ่โตนลงนี่ห้วยฮอดนรกบ่แม่นแนวเด้
จ้ะ
อ๋อแล้วเขาว่าจั่งใดแหน่น้าวันเพิ่นว่าจั่งใด
เขาก็บ่ได้ว่าจั่งใด เจ้าบ่ไปก็บ่เป็นหยัง ก็เลย ก็เลยย่างไปท้ายรถไปเบิ่งทะเบียนรถน่ะจ้ะ ก็เลยก็เลยบ่มี
อ๋อ
บ่มีหยัง ก็เลยเห็นไอ้ ไอ้เจ็ดห้านี่
เจ็ดห้า
แม่นจ้ะ
อืม เห็นเห็นอยู่ทะเบียนรถหรือว่าเขาบอก
ไอ้ตัวเขาบอกนี่แหละจ้ะเออทะเบียนทะเบียนรถศูนย์หนึ่งนี่ค่ะ
อ๋อทะเบียนรถนั่นเห็นเห็นล่างๆบ่หรือเห็นเต็มๆเป็นศูนย์หนึ่ง
เห็นล่างๆเลยค่ะ แม่นจ้ะ
อืม
แต่ว่าเขาบอกนั่นบอกตัวใดนะคะ
เจ็ดห้าค่ะ
บอกเจ็ดห้า
เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มครับบอกเลขเจ็ดห้านี่ครับ
อืม
เอก็บ่ก็บ่เฒ่าแรงนะจ้ะ
บ่ครับ
ก็บ่เฒ่าแรง
แม่นจ้ะ
ก็สิรุ่นราวคราวเดียวจั่งซี้บ่
แม่นจ้ะ
อืมจั่งใดจั่งสิไปกล้าขอขี่รถไปนรกนำเขาเจ้า
บอกเจ็ดห้า เจ็ดห้ากับศูนย์หนึ่งเนาะครับ
ค่ะ
อืมเจ็ดห้าเพิ่นก็สิว่าประมาณว่าจั่งใดล่ะว่าน้าวันบ่ไปนำก็เลยบอกตัวเลขจั่งซี้บ่
จ้ะ
อืมเที่ยวจะดับหน้าจอก็ได้เนาะครับผมท่านผู้ชมแล้วเป็นจั่งใดต่อไปเรื่องราวเป็นจั่งใดอีกนะวันเว้าเว้าสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังอยู่แหน่ครับผม
ไอ้เขาบอกแล้วก็เลยอันนี้เลยตื่นเลย <laughs> ได้อันนี้ก็ตื่นก็เลยบ่ไปนำเขาก็เลยตื่น
อืม
อื
ก่อนจ้ะ
บ่ไปนำเขา
ม
แม่นจ้ะ
อ้าวเพิ่นมาให้โชคล่ะครับ
ว่า เพิ่นเอาโชคมาให้เนาะ
ครับ
เห็นว่าบ่ไปนำก็เอาโชคมาให้โอ้ไผสิไปล่ะเว้ยลงนรกวันนี้โอ้สิไปนรกว่าซั่นโอ้เว้าเป็นตาย้านเนาะอ้าวจั่งใดบ่าวแอมนี่สิไปนำเพิ่นอยู่บ่
โอ๊ยบ่ไปล่ะครับคันถ้าไปนี่ก็เรียบร้อยเด้เนาะครับ
<laughs> ว้ายบ่ไปแล้วบ่
พี่วันน้าวัน
บ่ไป
เที่ยงบ่ไปแล้ว
ครับแต่สามตัวนี่เพิ่นบอกบ่ล่ะครับ
<laughs>
ไอ้เขาก็บ่ได้บอกค่ะ เขาก็บอกว่าเจ็ดห้าเขาก็บอกส่ำนี้แหละค่ะ
อืมเว้าออกมาเลยครับคนก็บ่รู้จักกันซ้ำบ่ครับ
อืม
แม่นจ้ะบ่รู้จักกัน
โอ๊ยทางสิพาไปนรกเนาะ
อืม
ไปโบกรถเขาเฮ็ดหยังล่ะครับสิไปไสล่ะครับจั่งไปโบกรถเขานั่นน่ะ
โอ๊ยว่าอย่าเจ้าของว่าจะเมือบ้านจั่งซี้ขอเมือบ้านนำแหน่ก็เลยก็เลยถามเขาว่าเจ้าสิไปถามเขาว่าเจ้าสิไปไสเขาก็เลยบอกว่าข้อยสิไปลงนรก
อายุจักปีล่ะครับของพี่วันนี่ครับเจ้านั่นน่ะครับ
อืม
สี่สิบสามปี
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 อาครับผม
อืม
ลองเบิ่งเนาะครับเนาะน้าวันหรือว่าพี่วันครับพ่อเทือง
ลองเบิ่ง แม่นครับผมอ่ะให้เพิ่นยกตัวเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนตัว
อะครับผม
ฝันบ่ยาวคือว่าล่ะครับผมคันฝันยาวมันต้องได้ไป
แคปหน้าจอ ครับผม เอฟ ซี ตัวเลขของพี่วันครับพี่วันงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี เจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดกลับกันนำจักหน่อยเนาะครับเนาะแล้วก็ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับเป็นตัวเลขที่สวยงามครับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่บ่ได้ออกมานี่นานแล้วครับ เอฟ ซี นี่อาจจะมางวดนี้ก็ได้ครับ เอฟ ซี เนาะขอให้มีโชคใหญ่กับพี่วันครับอย่าลืมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่เขามารับชมช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีเด้อครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุครับ